สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมตั้งใจว่าจะไปทดลองตัว Insta 360 ซึ่ง เวลาถ่ายเบื้องหลังเนี่ยผมตั้งใจจะเอามือถือไปถ่ายเบื้องหลังด้วย แล้วก็ผมได้มีไมค์ชุดหนึ่ง ก็คือไมค์ XTUGA ที่จะต้อง ใช้ในการเชื่อมต่อ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะรีวิวหรอกครับ บังเอิญ เท่าที่ดูจากรีวิวของท่านอื่นที่ผมไปศึกษามาก่อนซื้อนะ แล้วผมก็เลือกซื้อตัวไมค์ XTUGA ที่เป็นรุ่น CM7 ไม่ได้เป็น unbox นะ เนื่องจากว่า ผม เอามาทดลองใช้เรียบร้อยแล้ว XTUGA ตัวนี้นะครับ มันใช้เป็น ถ่าน AA 2 ก้อน ครับ ตัวส่งนี้จะเป็นตัวไมค์นะครับ ไมค์ลอย ก็จะมี ตรงนี้ เป็นตัวเลขบอกคลื่น แล้วก็ มันแตกต่างอย่างไร ในรุ่นที่ผมซื้อที่ผมบอกว่า CM7 ในรีวิวอื่นนะครับ ที่ผมไปดูมาเนี่ย ตัวปรับ volume มันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ส่วนตัวปรับคลื่นนี่ผมจำไม่ได้แหละ ต้องไปดูย้อนรีวิวอีกที แต่สำหรับตัวนี้นะครับ นะตัวปรับคลื่นปรับ volume จะอยู่ที่นี่เลย นอกจากตัวส่งตัวรับที่เขาให้มาแล้วนะครับ อุปกรณ์อื่นๆที่เขาให้มานี่ก็คือ ผมมาที่ไมค์ก่อนละกัน ไมค์นี่จะมี2ตัวครับ เป็นไมค์หนีบปกเสื้อ แล้วก็เป็นไมค์ก้านแบบนี้นะครับ ตัวไมค์ก้านเนี่ยที่ผมสนใจก็คือ หลังๆผมจะทำเป็นลักษณะของการ พูดคุย ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอาไมค์ตัวเนี้ยวางไว้กลางวงสนทนานะครับ เพื่อที่ว่าจะให้เสียงในการสนทนา ไปเข้าตัวกล้องชัดเจนมากขึ้นด้วย แล้วก็ส่วนไมค์ หนีบปกเสื้อตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำในเชิงรีวิว ซึ่ง ในวันนี้จะเอาไปรีวิวเรื่องของการใช้งานตัวกล้อง 360 องศาด้วย ก็เลยเดี๋ยวทำ2คลิปไป ซะด้วยกันเลยละกันนะครับ ก่อนที่จะไปอุปกรณ์อื่นผมมาที่ตัว จุดต่อก่อน เพราะว่า เดี๋ยว พอเล่าถึงอุปกรณ์แล้ว ก็จะไม่เข้าใจว่าใช้ที่ไหน มาดูจุดต่อของตัวส่งก่อนนะครับ ตัว transmitter จะมีสวิตช์ on อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขียนว่าเป็น AUX ก็ตรงนี้เราสามารถเอาสัญญาณจากโทรศัพท์จากเครื่องเสียงอื่นๆนะครับ เข้ามา แล้วตัวนี้มันจะเป็นมิกเซอร์ได้ก็คือจะมีทั้ง เสียงจากโทรศัพท์ แล้วก็เสียงที่เราพูดลงไป โดยการลด volume ของเสียงโทรศัพท์ก็ ลดที่ตัวโทรศัพท์เลย แล้วก็ตรงนี้เป็น แจ็คใหม่ ส่วนตัวรับนะครับ ตัวรับก็จะมี2ช่อง ช่องแรกจะเป็นหูฟังมอนิเตอร์ อีกช่องหนึ่งเป็นสัญญาณเอาที่เราจะต่อไปเข้ากับกล้องหรือโทรศัพท์ มัดนี้จะมีสายสัญญาณ2เส้น ใช้ทำอะไรบ้างก็คือจะเป็นสายที่เราใช้สำหรับต่อจากจุด AUX ไปยังโทรศัพท์ กรณีที่เราต้องการให้มีเสียงเพลง เป็น background เวลาเราพูดไปด้วยนะครับ แล้วก็ อีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นสายสัญญาณที่เราต่อจากตัว ชุด receiver นะครับตัวนี้คือตัวเครื่องรับ ไปเข้าอุปกรณ์ กล้องหรือมือถือ กรณีที่เข้ากับมือถือ เขาจะให้ตัวนี้มาตัว ตรงนี้จะเป็นรูปไมค์ตรงนี้เป็นรูปหูฟัง เพราะฉะนั้นตัวนี้มันคือไมค์นะครับ ตัว receiver ตัวนี้มันคือไมค์แล้วก็เสียบที่ช่องไมค์ ส่วนหูฟังนี่ก็คือกรณีที่เราบันทึกคลิปในโทรศัพท์แล้วเนี่ย เราต้องการจะเอา หูฟังเสียบว่า คลิปที่ออกมามีเสียงเป็นอย่างไร เราก็เอาหูฟัง เขามีหูฟังมาให้ครับ ซึ่งหูฟังตัวเนี้ย วัตถุประสงค์แรกที่ผมเข้าใจก็คือว่าจากอุปกรณ์ตัวนี้นะ เราเสียบที่ output เมื่อกี้ผมเสียบผิดไป เราเสียบที่ output แล้วก็ตรงนี้ไปเข้า โทรศัพท์ กรณีที่ใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิปนะ ถ้าใช้กล้องถ่ายคลิปก็ ถอดตัวนี้ออก แล้วก็ เวลา เราเปิดเพลงเราพูดที่ตัวนี้เราสามารถมอนิเตอร์ด้วยการ เอา สายหูฟังตัวนี้นะครับ หูฟังตัวนี้เป็นแบบ ตัวนี้เป็นแบบเสียบหูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นจุดมอนิเตอร์ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้เลยว่ากรณีที่มีคนถ่ายหนึ่งคน แล้วก็คนผู้สัมภาษณ์หนึ่งคน หรือว่าคนผู้บรรยายหนึ่งคนเนี่ย อุปกรณ์ตัวนี้มันสามารถมอนิเตอร์ได้จาก หูฟังตัวนี้ ผมต่อไว้งี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะประกอบกับโทรศัพท์ไปดู ผมจะใช้โทรศัพท์ในการถ่ายนะ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เขาจะมี คลิปหนีบตรงนี้มาให้ เป็นแบบลวดนะ แบบลวด ผมถอดมาอันหนึ่งเนื่องจากว่าเขาให้มาทั้งสองอันเลยครับ ส่วนถ่านไม่มีมาให้นะ อันนี้ถ่านผมซื้อเอง วิธีการก็ก่อนใช้งานเราก็วิธีเปิดนะครับเอามือจับแบบนี้เปิดมา แล้วก็ใส่ถ่านไป วิธีใส่ถ่านก็คือลบด้านนี้นะครับ เข้าสปริงเขาจะมีเขียนลบบวกไว้ พอเราใส่ถ่านเราเปิดเครื่องมาแบบนี้ เราเปิดแบบนี้ เราพูดนี่จะได้ยินเลย แต่ผมขอเป็นไมค์ตัวนี้ดีกว่า เนื่องจากว่า เวลาพูดแล้ว มือไปโดนเนี่ยบางทีมันอาจจะมีเสียงดัง จากการไปมือไปโดนตัวนี้เพราะนั้นถ้าเกิดเสียบไมค์ตั้งๆแบบนี้เหมาะสำหรับอาศัยขาตั้งแล้วก็ไม่ต้องไปสัมผัสมันเลยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวเนี้ย เราหนีบไว้ที่คอเสื้อ แต่เวลาเราพูดเนี่ยการเคลื่อนที่ของสายอะไรประมาณนี้มันไม่ถึง นะครับ ไม่มีสัญญาณเข้าไปถึงตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมพูดเนี่ย มันจะติดทันทีเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสีฟ้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรูปแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ขึ้นเต็ม วิธีการเซตค่าก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าเกิดเรากดที่เซตตรงนี้ มันจะขึ้นความถี่ปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดผมกดอีกตอนนี้ผมอยู่ที่ช่อง 4 ผมกดอีกทีจะไปช่อง 5 กรณีที่เราใช้หลาย ๆ เครื่องนะ ส่วน volume ก็คือกดบวก นะครับ มันจะขึ้นเป็น U5 กดลบ U4 U3 U2 U1 เดี๋ยวเรามาลองระดับเสียงกันแล้วกัน มาถึงขั้นตอนของการประกอบตัว receiver นะครับ ตรงนี้ receiver เข้ากับตัวโทรศัพท์ ผมลืมแจ้งไปเรื่องหนึ่งเนื่องจากว่าตัวนี้ผมติดไว้อยู่กับขาตั้งกล้องเลยทำให้ลืมตรงนี้ไป ตัวนี้ก็แถมมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวจับ ซึ่งเวลาเขาให้มาเนี่ย ลักษณะของการใส่น็อตตัวนี้นะครับ ดูขอบน็อตไหมฮะ มันจะมีขอบขอบเห็นไหม แล้วมาดูข้างล่างนะ ขอบน็อตไม่จะดูอีกด้านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมได้ทำการสลับก็คือตัวล่างเนี่ย ผมได้พลิกกลับมา ไม่งั้นเนี่ย เวลาเราเอาตัวเนี้ย ไปขันเข้ากับตัว hot shoe ที่อยู่กับตัวกล้องนะครับ มันจะไม่สามารถ ล็อกได้ กรณีที่เรา ใช้ตัวจับมือถือ ปกติที่ไปทั่วไปที่เราจะซื้อนะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็เอามือถือใส่แล้วก็ขันเข้า สังเกตว่ามันจะจับได้เฉพาะมือถือเท่านั้น ตัวนี้ผมซื้อเพิ่มก็คือ จะเป็นอุปกรณ์จับมือถือแบบนี้ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร่องอยู่ วิธีการใช้งานของเราก็คือ เราก็เอาตรงเนี้ย ที่เขาแถมมานะครับ เพื่อที่ว่า มันจะได้หนีบกับ ตัว receiver ตัวนี้ มันได้ยึดเป็นอันเดียวกัน เอามาประกอบกับ อุปกรณ์ยึดกล้องก่อน ตามนี้นะครับ ขันให้แน่น เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เอาตัว receiver นะครับ เหน็บเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ตัวโทรศัพท์นะครับ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ล็อก ผมขอต่อเข้ากับตัวขาตั้งที่เป็นขาตั้งสั้นนะ เนื่องจากว่าพอถ้าเกิดใช้ขาตั้งใหญ่แล้วเนี่ยบางทีมุมกล้องมันจะกว้างไป ซึ่งผมมองว่า ถ้ามุมกล้องกว้างๆเนี่ย มันก็จะทำให้ ในการดู ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะมองว่า หลายๆท่านจะใช้มือถือในการดู เวลาประกอบมาจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ นี่ขาตั้งกล้อง ตัวนี้ตัวยึดโทรศัพท์ ตัวยึดกล้อง แล้วก็ตัวนี้ตัวยึดโทรศัพท์ที่ผมบอกว่าผมซื้อมาเพิ่ม ซึ่งมันจะมีฮอตชูที่ยึดแฟลช ติดตั้งไฟอะไรประมาณนี้ครับ มาให้ผมก็เอามาใส่ตัว receiver ตัวนี้ แต่อย่างนั้นวิธีการต่อสายนะครับ ผมก็จะเอา สายที่เขาให้มาตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับรูปโทรศัพท์ ต่อเข้ากับ out ตรงนี้จะเขียนว่า out นะครับ เขียนว่า out แล้วก็ มาเข้าตรงสายหูฟังโทรศัพท์ และกรณีที่เราต้องการ ฟังเสียง กรณีที่ มีคนถ่ายคนหนึ่ง คนพูดคนหนึ่งแล้วต้องการเช็คว่า เสียง มันเข้าไมค์หรือไม่ เราก็เอาหูฟังชุดนี้ที่เป็นหูฟังมอนิเตอร์ตัวนี้ครับ มาเสียบที่ตัวรูปหูฟังตรงนี้ ก็เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็เปิดเครื่องประกอบออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมขอใช้ มือหมุนให้ดูแล้วกัน นะประกอบออกมาเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ ไมค์ก็ขั้นแรกเลยก็คือผม ต่อสายไมค์ลาวาเลียตัวนี้ เข้าไปใน รูปไมค์ตรงนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าผมต้องการจะเอาเสียงจากโทรศัพท์เข้าด้วย ผมก็จะเอาแจ็คตรงนี้นะครับ ต่อเข้า auxiliary แล้วก็อีกแจ็คหนึ่งเป็น หัวสเตอริโอนะครับ ต่อเข้ากับ ช่องหูฟังโทรศัพท์เลย หลังจากนั้นก็เปิด สวิตช์ครับ สวิตช์ on หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเอาตัวไมค์ หนีบปกเสื้อหรือไมค์ลาวาเลียที่เขาเรียกกันเนี่ยแหละครับ มาเหน็บที่คอเสื้อ แล้วก็ ผมจะเอาสาย ที่ต่อมาจากตัวรับนะเนี่ย ที่เป็นสายเนี่ยที่เขาแถมมา ที่เป็นขีดตรงนี้นะครับ ขีดมี3ขีดนะ หรือว่ามี4ข้อนะครับ เสียบเข้าไปในมือถือเครื่องนี้ที่ผมกำลังถ่ายคลิปเลย ตอนนี้ผมเสียบ สาย ของสัญญาณนะครับ ตัวเครื่องรับเข้ามาในโทรศัพท์เครื่องนี้แหละเดี๋ยวผมอธิบายไปด้วยกันละกัน แล้วก็ผมก็ไม่ได้ยินเสียงนะว่าเสียงเข้าโทรศัพท์เป็นอย่างไรหรือเปล่า ตัวนี้ ผมตั้งวอลลุ่มไว้เท่าไหร่ผมตั้งไว้5สูงสุด แล้วก็ผมเอาหูฟัง ที่ผมบอกว่าเป็นหูฟังมอนิเตอร์นะ เนี่ยมาเข้าที่หูพอเอาหูฟังเข้าเนี่ยบางทีผมพูดไปด้วยก็ฟังไปด้วยก็รู้สึกว่ามีเสียงนะแต่มันก็ธรรมชาติครับ พูดเองฟังเองมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ต่อไปนะครับแต่ผมจะเปิดตัวนี้มือถือเครื่องนี้นะครับ จะมีเพลงอยู่ ก็เป็นเพลงจาก TikTok ผมก็เปิดแล้วก็เสียงยังไม่มานะผมเมื่อกี้ผมเบาวอลลุ่มไว้เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่เบา จากการทดลองนะครับสามารถเอาเสียงจากโทรศัพท์เนี่ยผ่านตัวเครื่องส่งตัวนี้ครับ ไปเข้าตัวกล้องได้เลย ซึ่งผมขอปิดเสียงไว้ก่อนเนื่องจากว่าตอนแรกเข้าใจว่าเสียงจาก TikTok เนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์แต่พออัปโหลด YouTube แล้ว จะติดลิขสิทธิ์ผมเลยต้องมาพากย์เสียงในมือถือที่หลังแล้วก็เอาเสียงจากการพากย์ใส่มือถือเนี่ยมาใส่ให้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับเราสามารถเบาเสียงได้จากตัวโทรศัพท์มือถือแต่ถ้าเกิดเรามาเบาเสียงที่ตัวปุ่มกดนะครับมันจะทำให้ทั้งเสียงพูดและเสียงโทรศัพท์เนี่ยเบาไปพร้อมๆกันถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนี่จะเป็นแบบปุ่มบิดนะ ส่วน2จุดที่เป็นจุดต่อทั้ง2จุดนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการปรับเสียงแยกเนี่ยเท่าที่แจ้งไว้แล้วก็คือเราต้องเบาเสียงที่โทรศัพท์แล้วเราก็พูดก็จะทำให้เสียงพูดเราชัดขึ้นนะครับ ผมจะทดลองว่าถ้าเกิดวอลลุ่มที่อยู่ในระดับ 5 มันดังเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้ที่ผมพูดเนี่ยมันระดับ 5 อยู่แล้วต่อไปเป็นระดับ 4 นะครับ ตอนนี้เป็นระดับ 4 แล้ว เราดูไปด้วยกันก็คือ ว่าระดับ 4 เสียงดังขนาดไหนครับก็คือเสียงวอลลุ่มระดับ 4 ต่อไประดับ 3 นะครับ ขณะนี้เป็นเสียงวอลลุ่มระดับ 3 ส่วนเสียงไลน์เข้านี่บังเอิญผมไม่ได้เบาเสียงไว้นะครับแล้วผมยังเสียบ สายสัญญาณจากโทรศัพท์เข้ามาก็เลยทำให้จากเครื่องนี้เวลามีไลน์เข้ามามันเลยดังมาด้วย ตอนนี้เป็นระดับ 2 แล้วนะครับ ก็เสียงจะเบาลงเบาแค่ไหนเดี๋ยวผมต้องไปฟังจากการ เปิดคลิปตัวนี้อีกทีนะครับ แล้วก็เสียงนี้เป็นเสียงจากระดับ 1นะครับสั่งระดับ 1 เดี๋ยวผมทวนอีกทีนะครับเสียงระดับ 1 1 2 3 4 5 เสียงระดับ 2 1 2 3 4 5 เสียงระดับ 3 1 2 3 4 5 เสียงระดับ 4 1 2 3 4 5 เสียงระดับ 5 1 2 3 4 5 จะให้ดีต้องเอาไปถ่ายในที่ที่มี คนพลุกพล่านนะครับหรือว่ามี รถสัญจรหรือว่าบนท้องถนนเนี่ยว่าระดับไหนจะเหมาะสมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยมากผมจะ ขึ้นเขาเข้าป่าซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นผมไม่ test ตรงนั้นแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไป ใช้งานจริงในการทดลองกล้อง 360 เลย ซึ่ง จะเอาตัวกล้องมือถือเนี่ยเป็นตัวถ่ายเบื้องหลัง ก็จะใช้ ไมค์ตัวนี้ในการบรรยายไปด้วยนะครับ แล้วก็เอามาตัดต่อด้วยกัน โอเค ไมค์ติด ไมค์ผมเข้าใจว่าผมตั้งเลเวล 5 ไปแล้ว เปิดกล้อง เช็คมุมกล้องกับน็อต โอเค ไม่ขวางกันได้อยู่ กดบันทึก ผมขอนอนๆนี้แล้วกัน ให้หลบแสง เพื่อจะให้เห็นวิวด้านนู้น ผมสาดมา เหมือนกล้องผมจะโดนแสงหน่อยนะ อันนี้ผมก็จะย้อนแสงหน่อยครับ แต่นี่ถ้าเกิดผมซูมไปทางมอเตอร์ไซค์ก็จะ ไม่ย้อนแสงละ ผมเก็บช็อตอื่นต่อแล้วกัน ก็คือเป็นช็อตที่ผมยืนบนหิน แล้วก็ใช้ตัวกล้องนะครับ สาดจากข้างล่างลงมา ตอนนี้ก็เป็นท่าดูวิวแล้วกันนะครับ ลองสาดจากฝั่งนี้มันสิ ผมถ่ายยาวต่อเนื่องเลย ข้อเสียคือมันตัดยากถ้ายาวจัด ก็จบแล้วครับ เดี๋ยวไปลองเช็คช็อตดูว่าได้ไหม เดี๋ยวผมขอเช็ค ที่กล้องมือถือกัน ว่ามีเสียงเข้าหรือเปล่า